อย่างก้อนนี้ที่ต้องระวังเลยนะครับ ก้อนนี้ มันหารกับก้อนนี้อยู่ใช่ไหม แล้วพอเราจะดิฟ ปึ๊บ มีบางคนพยายามดิฟอย่างนี้ เขียนให้ดู จะดิฟก้อนนี้ แล้วก็มาดิฟก้อนนี้ เราก็จะดิฟข้างบน แล้วก็ดิฟข้างล่าง แล้วเราก็จะตอบใช่ไหม คำถาม คำถามนะครับ ดิฟผลหาร สูตรคืออะไรครับ ล่าง ดิฟบน ลบ
ลบบนดิฟล่าง
บน ดิฟล่าง ส่วนล่างกำลังสอง มันเหมือนกับอันนี้ไหมครับ มีสูตรดิฟผลหารอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ ทำไมสูตรไม่เป็น ดิฟบนอันนี้ล่าง แล้วดิฟปุ๊บ ทำไมสูตรไม่เป็นดิฟบนส่วนดิฟล่างครับ ซึ่งสูตร สูตรอันเนี้ย มันไม่มี ไม่มี ทำไม่ได้ครับ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เราจะทำยังไง เราก็มีให้เลือกสองทางก็คือหนึ่ง เคลียร์ใหญ่ให้มันเป็นผลหาร สอง ใช้สูตรผลหารเลย ถ้า ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องใช้สูตรผลหาร แต่ถ้าเลี่ยงได้แนะนำให้เลี่ยง อย่างข้อเนี้ย ถ้ามอง เอฟ เอ็กซ์ เราเลี่ยงได้ไหมได้ เพราะฐานมันเหมือนกันไง เพราะตรงนี้ก็จะเป็น x ยกกำลังอะไร ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ห้าส่วนสอง ลบสอง ห้าส่วนสอง ลบสอง ก็คือสี่ส่วนสอง
ส่วนสอง
อ่า เราก็จะได้ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เท่ากับว่า จาก เอฟ เอ็กซ์ อยู่ในรูปผลหาร มันไม่ใช่ผลหารละ เราก็ดิฟได้ปกติ เพราะฉะนั้นต้องระวังว่า ห้ามดิฟบนดิฟล่างนะครับ